ย้อนความรักโชครถแห่ นัทย้อนความรักโชครถแห่ หลังประกาศหย่าแบบกระทันหัน เรียกได้ว่าสำหรับโชครถแห่และอดีตภรรยาอย่างนัทจุฑารัตน์หลังที่ล่าสุดทั้งคู่ได้เลิกรา ปิดฉากรัก 2 ปี ที่ใช้ชีวิตด้วยกันจนมีลูกที่น่ารักของทั้งคู่ ทั้งคู่ได้หย่ากันแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ดูรักกันมากๆ แต่ประกาศหย่าแบบฟ้าแลบ อยากรู้ความรักของทั้งคู่จะหวานกันขนาดไหน ลองมาย้อนดูความรักของทั้งคู่ก่อนหย่า หากย้อนความรักของทั้งคู่ นัทเป็น FC ของโชครถแห่ติดตามผลงานตลอด เธอได้ขอเป็นเพื่อนทาง Facebook และโชคก็ได้ตอบรับ นัทเป็นฝ่ายทักไปก่อนเพื่อบอกว่าเธอเป็นแฟนคลับนะ หลังจากที่โชคได้เห็นข้อความก็ได้จีบเธอทันที ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดีและชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนตกลงคบหากัน และเป็นแฟน และจดทะเบียนสมรสสร้างครอบครัวด้วยกัน แต่ทางฝ่ายชายก็มีเรื่องผู้หญิงอยู่ตลอด ช่วงแรกที่ใช้ชีวิตด้วยกัน เธอได้เข้ามาดูแลเรื่องผู้หญิงเป็นอันดับแรก เพราะจับได้ว่าฝ่ายชายแอบคุยหญิงอื่น และดูแลเรื่องงาน เรื่องเงิน สร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบความสำเร็จไปอีกขั้น แต่รักก็ต้องมาสะดุดเพราะโชคได้แอบไปมีสาวอีกครั้ง แต่เธอก็เปิดใจยื่นข้อเสนอเป็นจำนวนเงิน 200,000 บาท ให้เลิกยุ่งกับโชค และสุดท้ายทั้งคู่ก็ตัดสินใจเลิกลาและหย่ากันไปใช้ชีวิตของตัวเอง